คือต่อต่อต้นนี่มีดอกทุกไซส์เลยใช่ไหมนี่มีที่สามนะฮะ
มีทุกไซส์
นะจัมโบ้สองดอกคู่เลยครับ
อายนอยู่ตรงไหนไปตอตรงไหน
อ่าป้าเลยครับอ่าแล้วดอกเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อ ดอกมันก็สวยดีอ่ะ
แน่นไหมฮะแล้วก้านเป็นไงป้าก้าน
แน่นก้านโตก้านแข็งตลาดต้องการ
ก้านโตแข็งนะฮะ ตลาดต้องการก้านโตแข็งอันนี้คือ
เออ
ใช้บัวทิพย์เลยเพราะว่ามีธาตุอาหารครบ
ใช้บัวทิพย์อะค่ะ
แล้วแล้วแล้วเอ่อรอบนี้ที่หลังเอ่อใช้บัวทิพย์เนี่ยจากที่ป้าเคยตัดของพิติ๊กมารอบนี้มันมันมันเป็นยังไงต่างจากรอบอื่นยังไงครับ
อ๋อ มันต่างกันเพราะเพราะว่าดอกกีบเนี่ยแน่นแล้วก็ดอกในเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยงุ้มเข้า ธรรมดาปกติที่เคยปลูกมาทีแรกนะ ครั้งแรกๆอะมันจะบานเฉยๆ
อ๋อ
บานเฉยๆ ไม่งุ้มเข้าแบบนี้แล้วดอกไม่ไม่อย่างนี้
ครับ ไม่งุ้มเข้านะ
มันไม่อย่างนี้อะ มันแบน
ดอกแบนฮะ
เขาแบนอ่า ดอกแบน พอใช้บัวทิพย์ก็กีบมันก็แน่น แล้วก็งุ้มเข้าไปเนี่ยมันจะสวย
อ่าแล้ว จันดอกแข็งใหญ่ด้วยใช่ไหมฮะ
ก้านก็แข็งเนี่ยก้านลำก้านเขาแข็งมาก
โอ้โห
เนี่ย
ครับ
ก้านโต
แล้วจำนวนดอก โอเคไหมฮะ